สวัสดีครับพบกับครูเอกนะครับเป็นตามทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผม สวัสดีนะครับวันนี้วันสุดสัปดาห์นะครับวันศุกร์ที่แปดกุมภาพันธ์นะครับส่วนทางช่อง YouTube ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่เก้านะครับก็สุดสัปดาห์ละ คือจริงๆสองเดือนนี้ผมรู้สึกว่าทำไมมันเร็วจังนะแป๊บเดียวเนี่ยวันที่สิบแล้วจะจะจะเข้าวันที่สิบแล้วก็คือจะกลางเดือนแล้วอือหือ ช่วงนี้เวลานี้เร็วเร็วตั้งแต่เวลาที่ จะใกล้ปิดเทอมเนี่ย หรือว่าปิดเทอมไปแล้วเนี่ย นะครับบางโรงเรียนก็ปิดไปแล้วเนาะโรงเรียนผมยังไม่ปิดนะจะปิดประมาณสามเวลามันเร็วเร็วเวลาไม่มีไม่มีนักเรียนอยู่โรงเรียนทำไมเวลามันเร็วเหลือเกิน <laughs> แต่เวลานักเรียนเปิดเทอมเนี่ยก็มันนานนานกว่าจะกว่าจะแปดโมงกว่าจะบ่ายสามกว่าจะโอ้ มันเป็นความรู้สึกนะแต่ตอนนี้ความรู้สึกนั้นนะความรู้สึกที่ ทำไมวันวันมันนานก็คือความรู้สึกที่ผู้ปกครองได้อยู่กับผู้ปกครองบางคนที่เขาอยู่บ้านใช่ไหมที่บางคนเป็นแม่บ้านบางคนเป็นพ่อบ้านโอ้โหซึ้งเลย ลูกอยู่บ้าน <laughs> นะครับก็แบ่งๆกันครับ นะคุณครูก็ดูให้สิบเดือนนะคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่กับลูกสักสองเดือนเนาะ <laughs> โอเคนะครับก็ทักทายกันสำหรับเลขกลุ่มในวันนี้ มีความสดชื่นนิดนึงตรงเพราะว่า เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางช่อง YouTube นะ ฉันเรียน คือผมอาจจะพยายามหาวันแทรกวันแทรกวันแทรกเนี่ยให้ตลอดแต่บางทีบางกลุ่มนะก็เป็นกลุ่มที่ ขอกันมาฉันเรียนแล้วเป็นกลุ่มน่าสนใจอย่างเช่นเมื่อวานนี้นะเป็นโฟเก้านะปกติผมจะไม่ทำไง ผมจะเก็บไว้อะไรมันเลขแต่แบบโอ้โห คนขอนี่เป็น ว่าที่มหาเศรษฐีอ่ะผมก็ต้อง <laughs> รีวิวให้หน่อย <laughs> โอเคนะครับวันนี้เป็นเลขกลุ่มหกสามหกห้า หกสามหกห้านี่ตามตำราเป๊ะๆคือเป็นกลุ่มที่ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ได้ดู ผมไม่ได้ผมไม่ได้ดูกลุ่มนี้เป็นหลักนะคือผมจะมีกลุ่มหนุมานของผมอ่ะก็จะเป็นหกสามห้าแต่ไม่ใช่คนละกลุ่มนี้คือมันจะมาอ่านไม่เหมือนกันหรอกนะครับแต่เป็นหกสามหกห้า นะครับหกสามหกห้าก็มีหกห้าท้ายและมีสามหกกลุ่มนี้ถือว่าภาพรวมเนี่ยครูเอกค่อนข้างชอบนะที่ขอมาผมก็เชื่อว่าเอออยากจะรู้ว่าเป็นประมาณไหนใช่ไหม ชอบชอบเลยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคเริ่มต้นกันก่อนที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่แค่สองคู่นะมันมีเลขซ้ำนะครับก็คือมีสามหกหกสามแล้วก็หกห้าห้าหกนะทั้งสองคู่นี้ เขาเรียกว่าจัดเรียกว่า ติดหนึ่งในสิบอะ เลขมงคล เลขมงคลที่เขาว่ากันนะตามท้องตลาดนะครับห้าหกนี่มันมาอันดับต้นๆอยู่แล้วสามหกก็เป็นเลขคู่มิตรที่ควรมีอะไรเงี้ยเขาว่ากันไปนะเออนั่นแหละ ก็ถือว่า มีราคาพอสมควรนะครับอ่าคราวนี้พูดถึงถ้าเป็นเลขกลุ่มสามตัวเขาจะมีเฉพาะแค่กลุ่มอ่าสามหกห้า สามร้อยหกสิบห้าองศาสามร้อยหกสิบห้าวัน <laughs> นะครับกลุ่มนี้กลุ่มเดียวที่ครูเอกทำรีวิวสามตัวไว้แต่ถ้าเป็นสามหกสามเลขสามครูเอกไม่ได้ทำนะครับสามารถกลับไปดูที่เลขคู่สามหกได้นะครับถ้าใครอยากขยายก็ขยายไปที่เลขคู่ห้าหกนะครับจะ ถ้าจะกลับไปดูรีวิวเก่าๆก็จะดูได้สามอันนะที่ประกอบเป็นกลุ่มนี้นะครับก็คือสามหกหกสามเลขคู่นะแล้วก็ห้าหกหกห้าแล้วก็ หกอ่าสามหกห้านะครับกลับไปดูเพื่อประกอบกันนะอ่ะที่มาที่ไปมาแล้วครับต่อไปเป็นเลข กลุ่มนี้ครูเอกตั้งชื่อว่าหกสามหกห้านะครับตั้งชื่อว่าจัดวางเป็นอย่างดี ซึ่งไอ้คำว่าจัดวางเป็นอย่างดีครูเอกจะบอกว่าไม่ใช่แค่ ด้านหลังนะ แนวคิดของเขา ครูเอกมองไปถึงข้างหน้าเลย เดี๋ยวขอพูดสีตัวหน้าก่อนจะได้เข้าใจว่าทำไมครูเอกถึงมองว่าสีตัวหน้ากลุ่มนี้ก็ยังเป็นลักษณะของการจัดวางเป็นอย่างดีเขาเป็นคนที่เอาจริงๆนะเขาเป็นคนที่แต่งตัวเนี่ยค่อนข้างจะ มีรูปแบบมีแบบแผนที่ชัดเจนของตัวเอง แสดงออกแบบตรงไปตรงมาแต่ว่า ทุกอย่างอ่ะมันจะเหมือนมีเติมแต่ง แบบมีเติมมีแต่งมีสิ่งที่เขาทำให้มันดูดีเสมอ ตัวตนของเขาใครเห็นเห็นปุ๊บก็อืมเหมือนออร่าจับเลย นึกออกใช่ไหมครับเป็นคนร่าเริงสนุกสนานเปิดเผยแต่ว่าวางตัวดีมากแต่งตัวเลือกเสื้อผ้าเลือกอะไรพวกนี้ดีมากเนี้ยบ เนี้ยบแต่เหมือนคือผมมีความชอบสองสามกับสามหก มีความคล้ายกันในเรื่องของการแสดงออกและการแต่งตรงแต่งตัวเนี่ยผมว่าสองเลขนี้มีความคล้ายกันแต่ผมให้เครดิตกับสามหกในเรื่องของการแสดงออกภายนอกหรือการแต่งตัวมากกว่าสองสามด้วยซ้ำนะ สองสามอาจจะเป็นคนที่ดูอ่อนโยนเข้าอกเข้าใจมีความทะมัดทะแมงแต่สามหกดูปราดเปรียว สวยหล่อเท่ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยเปรี้ยว อะไรประมาณนี้นึกออกใช่ไหมครับแล้วเขาแต่งตัวดีกว่าด้วย ถ้าเอาเฉพาะการแต่งตัวนะหรือแบบการดูแลผิวพรรณร่างกายเนี่ยผมให้สามหกดูโดดเด่นกว่านั่นด้วยซ้ำแต่กลุ่มนี้พอมันมีหกห้ามาอยู่ แถวข้างหลังหน่อยเป็น support ก็คือ ก็เหมือนกับคนที่แต่งตัวมีรูปแบบที่ชัดเจนอะ อย่างเช่นสมมุติว่าคุณทำงานธนาคารทำงานอะไรก็ตามที่งานบริการเนี่ยคุณจะมีแบบเหมือนชุดยูนิฟอร์มชุดอะไรแต่เวลาที่คุณแต่งตัวหรือสิ่งที่คุณใส่ข้างนอกอะ มันทำให้คุณดูดีกว่าคนอื่นอะนึกภาพออกไหมทั้งทั้งที่เป็นชุดเดียวกัน เหมือนห้องเสื้อเนี่ยไปเอาซื้อเสื้อจากร้านเดียวกันแต่ทำไมคุณใส่แล้วมันดูพอละเหมือนเวลาเราไปซื้ออ่าเราดูในแคตตาล็อกนึกออกไหมในแคตตาล็อกเวลาเขาซื้อเสื้อผ้าสมัยก่อนเนาะเวลาไปซื้อที่กด Shopee กด Lazada อย่างเงี้ยนายโมนางแบบเขาใส่ คนหกสามหกห้ามันจะเหมือนนางแบบนายแบบใส่อะ มันจะโอ้โหทรงแบบนั้นเลยโอ้ดูมีออร่าแต่ถ้าเป็นคนปกติทั่วไปที่ไม่ใช่เลขนี้ก็จะแบบเหมือนที่เราเอามาล้อเลียนกันเป็นมีมนะครับ ก็แต่งไม่เหมือนบ้างสั้นบ้างยาวบ้างตัวเตี้ยตัวคือมันจะไม่เหมือนกันนะ แต่ถ้าคนเป็นหกสามหกห้าเนี่ยเขาจะแบบโอ้โห ภาพยังไงอย่างนั้น ประมาณนั้น ผมถือว่าเป็นเลขกลุ่มเสน่ห์นะ คือผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าบางทีเนี่ยการดูการดูแค่ว่ามันมีแค่คู่เดียวในกลุ่มในเกี่ยวกับบุคลิกภายนอกอะไรพวกนี้อย่างเช่นเก้าเก้าหนึ่งเก้าห้าหกอะไรพวกนี้ เราก็ชอบไปคิดเรื่องแบบ มันจะต้องเป็นคนคิดมากซีเรียสนู่นนี่นั่นอะไรกันไปเพราะว่าห้าหกเป็นเรื่องของการแนวคิดใช่ไหม ก็จะบอกว่าเนี่ยมันการเสน่ห์ แล้วผมผมไม่ค่อยมองแบบนั้นไงถ้ามันอยู่ตำแหน่งไหนแถวๆไหนมันก็แสดงออกเรื่องนั้นชัดถามว่ามีผลเรื่องของการคิดการอะไรไหมก็มีบ้าง แต่มันน้อยแต่ถ้าเกิดว่ามีกลุ่มนี้หกสามหกห้าแล้วข้างหลังมันเป็นเลขอื่น ก็ไม่ใช่ว่าคนนี้จะคิดละเอียดนะนึกออกใช่ไหมก็มีคิดบ้าง นะถ้าใครอยากรู้ลึกๆก็มันก็ต้องมาเรียนนะครับแต่ช่วงนี้กูบอกก่อนนะ <laughs> ช่วงนี้มีการปรับเนื้อหาอาจจะมีการเปิดชั้นเรียนใหม่ ห้องใหม่รูปแบบใหม่ตำราใหม่นะครับก็เลยตอนนี้หยุดทุกอย่างไว้ก่อนใครถามว่าเมื่อไหร่จะเปิดสอนเนี่ยยังไม่ประกาศนะปกติเดือนนี้ครูจะประกาศแล้วก็จะสอนเดือนเมษายนใช่ไหมแต่ปีนี้ครูขอหยุดไว้ก่อนไม่ยังไม่รับไม่รับอะไรทั้งนั้น <laughs> มันมีโปรเจกต์หลายอย่างที่ต้องทำนะครับก็เลยหยุด หยุดไว้ก่อนยังไม่ให้เรียน <laughs> ที่พูดนี่คือพูดเฉพาะลูกศิษย์ที่เคยเรียนแล้วนะครับที่เคยฟังนะครับประมาณนี้ก็จะ พอมีตำแหน่งแบบนี้ขึ้นมาก็ไม่ใช่ว่าข้างหลังสมมติว่าหกสามหกห้าปุ๊บอ่ะคุณมีลักษณะบุคลิกนี้ข้างหลังคุณเป็นเลขมีแปดมี หกมีสี่อะไรพวกเนี้ยที่มันไม่ได้แบบคิดวิเคราะห์นานอ่ะ ก็ไม่ใช่ว่าหกห้ามันทำให้คุณแบบ คิดได้อันนั้นนึกออกใช่ไหมมันก็ไปด้านหลังก่อน แล้วก็เช่นเดียวกันมันแบบเนี้ยมีหกห้าก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนคิดมากไง มันอยู่ข้างหน้ามันไม่ได้ถึงกับขั้นไปอยู่ข้างหลังสุดอะ สำหรับผมก็เฉยๆนะผมว่ามันไปสะท้อนในเรื่องของ บุคลิกภายนอกมากกว่านะครับโอเคนี่คือด้านหน้าเนาะชอบชอบเหมือนกันนะครับส่วนด้านหลัง อันนี้ก็ทีเด็ดเลยตามที่ ตามที่ตั้งไว้เลยนะครับตั้งชื่อไว้เลยเขาเป็นคนที่ชอบจัดวางรูปแบบต่างๆใน ในการลงมือทำในการปฏิบัติแล้วก็ตั้งแต่ ในการคิดของเขาแต่ข้อดีมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่เขามีเลขสามตั้งแต่การถ่ายทอดเนาะอ่ะมาดูพื้นฐานสี่ตัวหลังนะครับลงท้ายเลขห้าตัวตนเป็นคนเลขห้านะครับข้อดีคือเป็นคนช่างคิดช่างพิจารณาเห็นสิ่งไหนก่อนจะมองภาพก่อน จะไม่ด่วนในการตัดสินใจนะครับจะไม่ด่วนตัดสินใจก็จะมองก่อนว่าดีไหมไม่ดี ดีไม่ดียังไงมันเป็นยังไงมันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ จะคิดก่อน อันนี้คือข้อดี แต่ข้อด้อยก็คือ ก็มันพิจารณานี่ไง มันก็เลยไม่ได้ไปเร็วขนาดนั้น ก็อาจจะมีการช้าบ้าง ตัดสินใจช้าบ้างนะครับ แล้วก็มีความยึดติดยึดมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นน่ะ เขาเคยคิดมาแล้วแล้วมันแบบ เอ้ย มันไม่ดีนะ ถ้ายังไม่มีวิทยาการใหม่ๆ แนวคิดใหม่ๆ หรือทฤษฎีใหม่ๆ ที่สามารถล้มล้างได้ หรือมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนเนี่ย เขาก็จะไม่ยอมเปลี่ยนหัวแข็งระดับหนึ่งนะครับ หัวแข็งพอสมควร เพราะนั้นก็เวลาจะเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้ก็เลยดูยากนิดนึง นี่คือท้ายเลขห้านะครับ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหกครับ แนวคิดเป็นเลขหก สมมุติว่าเขาคิดพิจารณาสิ่งไหนแล้ว เขาตัดสินใจว่า เอ้ย เอาละ จะทำละ เขาสามารถถ่ายทอดสิ่งนั้นออกไปให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดได้ พูด ผมให้นึกภาพเวลาเราต่อ ต่อโมเดลอะ นึกภาพออกใช่ไหมครับ หรือช่างซ่อมอะไรก็ตาม หรือช่างต่างๆ ช่างนาฬิกาอะไรพวกเนี้ย ที่ต้องต่อ ต่อนู่นต่อนี่อะ บางคนอย่างผมเนี่ย ผมเป็นคนไม่ได้ ไม่ได้เป็นคนแบบอย่างนั้นไง ผมเป็นคนจดจำอะไรแบบสั้นๆ ถ้าจำยาวๆเนี่ยมันต้องแบบ มันต้องให้แบบทำบ่อยๆอ่ะ แต่ถ้าเป็นคนเลขนี้ที่มีเลขนี้เขาจะมีลักษณะของการที่หกห้าท้ายนะครับ เขาจะมีลักษณะที่ สมมติว่าเขาซื้อตัวต่อมาหรือซื้อแบบแกะรถอ่าสมมติซ่อมรถถอนนู่นถอนนี่ เขาจะวางเป็นบล็อกบล็อกบล็อกอ่ะ นึกภาพออกใช่ไหม ใครเคยดูใน TikTok ใน Reel พวกนี้นะครับ เขาจะวาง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  แล้วเขาจะจำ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 ว่าอันนี้มาจากตรงนี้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 อย่างนี้ คนหกห้าถ่ายจำได้เก่งนะ เขารู้ลำดับว่าจะต้องทำยังไง นึกออกใช่ไหม มันมีลำดับขั้นตอนในหัว แต่ขอดูก่อน ขอให้เห็นก่อน แล้วเขาจะจำเอาไปใช้ นี่คือหกห้านะ นี่คือข้อดีนะ ที่ผมเห็นชัดๆที่มันจับต้องได้ ที่ผมเคยคุยเคยรับคำปรึกษา ส่วนใหญ่จะเป็นคนแบบนั้น ที่ช้าไม่ได้ช้าเพราะว่า ไม่ได้ช้าว่าคิดนานคิดนู่นนี่นั่นคือเขาขอจำก่อน เขาขอเออ มีรูปแบบแบบนี้ แพทเทิร์นแบบนี้แบบนี้ แล้วเวลาที่เขาทำมันจะได้ทำได้เลย นึกออกใช่ไหมครับ ผมเคยพูดในชั้นเรียนอยู่ว่ามันก็คือเลขที่บอกถึงการเตรียมมาจากบ้าน เพราะนั้นก็จะมีการเตรียมตัว คือได้ห้วงเวลาของคนหกห้าท้ายนะครับ ถ้ามีห้วงเวลาให้เขาเช่น ให้เวลาสามชั่วโมงทำงานให้เสร็จ เขาใช้เวลาทั้งสามชั่วโมงนั้นทำ แล้วก็เสร็จในในเวลานั้นแหละ ในสามชั่วโมงนั้นแหละ จะไม่มีการเกิน แต่เขาก็ใช้เต็มที่ไง นึกภาพออกใช่ไหม อาจจะไม่ได้เสร็จก่อนเนี่ยนะ แต่ถ้ามีเวลาจำกัด เขาทำในเวลาที่ <coughs> มีกำหนดที่แน่นอนได้ดี เขาเป็นคนที่ชอบกำหนด ผมถึงบอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบ <coughs> เขาเป็นคนที่ชอบจัดวางทุกอย่างเป็นระบบ อันนี้คือข้อดี แต่ข้อด้อยของหกห้าก็คือแน่นอนครับ บางคนที่มันไม่เป็นระบบไง มีปัญหาเฉพาะหน้านู่นนี้นะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมา ต้องแก้ทันที มันจะไม่ใช่ มันจะไม่ค่อยตอบโจทย์ไง คือบางทีเขาต้องปัดตก เพราะว่ามันมันไม่ได้อยู่ในสายการทำงานของเขา เขาก็ต้องดูว่า เอ้ย แบบนี้ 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 ก็คือเอาเฉพาะที่มันทำได้ อันไหนไม่ได้ก็ต้องปัดไป บางทีมันก็เลยมีการถกเถียงกันบ้าง ว่า เอ้ย คนเลขนี้กับคนอื่นที่แบบ เฮ้ย มันต้องแก้อย่างนี้นะ อะไรเงี้ย ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาสามารถปรับได้จากสิ่งที่มีเขาปรับนะ แต่ถ้ามันปรับไม่ได้เขาก็ปัดตก ประมาณเนี้ย นึกออกใช่ไหมครับ มันก็เลยไม่ได้ดูแบบ เออ มันไม่ใช่ว่าทุกเลขจะ perfect นะ มันจะมีบางเลข มันจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะ แต่โชคดีที่ที่ผมบอกว่าตรงเนี้ยมีการถ่ายทอดเป็นเลขสาม เมื่อไหร่ที่เขารู้ว่าจะต้องทำยังไง ทำแบบไหน ทำอะไร เรียบเรียงยังไง เขาสามารถทำมันได้ทันที เหมือน เหมือนเราเรียกช่างอะ แล้วเราบอกช่างว่าช่างครับ สมมุติว่ายางรถยางเรายางแตกเนาะ ยางรั่วอย่างเงี้ย มอเตอร์ไซค์ยางรั่วอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ มันเป็นมืดๆก็เรียกโทรหาช่างใช่ไหม ช่างก็มา รถเป็นอะไร แตกตรงไหน แตกยังไง อ่า แล้วก็บอกรายละเอียดไป มาถึงปุ๊บ เขาจะมา คือเขาจะรู้แล้วเขาจะมา แล้วเขาก็ทำเลย นี่คือคนสามหกห้า คือเมื่อไหร่ที่รู้ แล้วพอมาถึงที่หรือวิธีการที่ต้องรู้ เขาทำแบบทันทีทันใด ชัดเจนนะครับ ทุกอย่างเป็นแบบปุ๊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 บ เป็นระบบเป็นขั้นตอน มันเลยไม่ช้า คนสามหกห้าก็เลยไม่ได้ช้าเพราะ ไม่ได้ช้าเพราะคิดช้า นึกออกไหมแต่ช้าเพราะการเตรียมตัว แต่เขาเวลาเขาถึงทำเขาทำจริงๆ แล้วทีเด็ดกว่านั้นก็คือตำแหน่งของกลุ่มนี้มาอยู่ที่หก อยู่ที่ตำแหน่งการแสดงออก เพราะนั้นสิ่งที่คนคนนี้ทำอ่ะ มันต้องออกมาดีที่สุด เวลาจะลงมือทำอะไรก็ตาม ต้องจริงจัง ต้องตั้งใจ เป็นระบบระเบียบที่ชัดเจน แล้วก็ออกมาดูดีด้วย เพราะฉะนั้นคนเรื่องนี้ผมมองว่ามันเหมือน Mister Everything เหมือนกันนะ ทำได้หลายๆอย่าง คือถึงจะไม่สุด หรือจะไม่ได้แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรพวกเนี้ย แต่ทุกอย่างมันต้องออกมาแล้วดูดีที่สุด อืม อย่างน้อย เต็มร้อยคุณคาดหวังกับคนนี้ว่าเต็มร้อยต้องได้ร้อยไหม คือถ้าเขาทำจนบ่อยๆ อาจจะได้ถึงร้อย แต่ถ้าเขาไม่เคยเจอมาก่อน หรือต้องแก้ปัญหานู่นนี่นั่น เขาอาจจะทำมันได้ระดับหนึ่ง ที่คุณพึงใจอ่ะ คนคนนี้ทำอะไรออกมาแล้วแบบเป็นที่พึงใจอยู่ตลอดอยู่แล้ว เพราะนั้นเจออะไรก็ได้ สำหรับสำหรับผมนะ คนเล่นเนี่ยเจออะไรก็ได้ เขาทำมาดีที่สุดแน่นอนนะครับ ถามว่าข้อด้อยก็อย่างที่บอกแหละ หนึ่งไม่ได้ไม่ได้อาจจะ perfect เต็มร้อย แต่ลงตัวที่สุดนะครับ แต่ลงตัวที่สุดแล้วไปได้ รถคุณพังอ่ะ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ ซ่อมจักรยานยางปุ๊บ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  ก็ซ่อมจนขี่ได้อ่ะ นึกออกใช่ไหม ต้องขี่ได้จนเออมันได้โอเคเรียบร้อยอ่ะ อืม นั่นแหละเขาเป็นคนที่ทำอะไรก็ได้ที่ไม่เคยทำมาก่อนก็ทำได้แต่ขอให้ศึกษาแป๊บหนึ่ง เป็นคนประมาณนี้นะครับนี่คือท้ายนะครับ ท้ายนะนี่คือหน้ากับท้ายเรื่องเสริมเรื่องการเงิน อันนี้คนถามมาเยอะเลขหกเยอะดีไหมดีกลุ่มนี้ดีนะครับเพราะว่ามีเลขสลับ คิดเป็นลำดับดีนะครับแล้วก็ขยันทำมาหากินดีช่องทางการหาเงินได้หลากหลายนะครับถ้าเป็นเรื่องหาเงินเต็มสิบให้สิบ เรื่องหาเงินเต็มสิบให้สิบเลยกลุ่มนี้นะครับหาเก่งครับหาเก่งหาได้ทางแต่ถามว่าสามารถเกินได้ไหมได้ครับนิดหน่อยมันไม่ได้มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแรงผลักก็ ก็เต็มสิบได้สิบอ่ะก็ประมาณนั้นอ่ะ หาเต็มที่นะครับแต่ข้อดีของกลุ่มนี้คือเขาบริหารจัดการดีด้วย จะใช้จ่ายจะอะไรก็คิดอยู่ คิดอยู่นะครับ ถ้าเป็นเรื่องบริหารจัดการเต็มสิบผมให้แปด ผมให้แปดก็คืออาจจะมีจ่ายบ้างจ่ายออกบ้างแหละแต่ก็รู้ว่าจะต้องจ่ายเพื่ออะไรนะครับก็มีจ่ายออกบ้างนะครับภาพรวมเต็มสิบผมให้เก้าเลยกลุ่มนี้ผมชอบ บางกลุ่มนี่หาเยอะๆนะครับหาได้เยอะกว่านี้เป็นสิบยี่สิบเท่าอ่ะแต่การบริหารจัดการไม่ได้เด่น มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเออผมก็อาจบางทีบางกลุ่มผมก็ drop ให้แปดให้เจ็ดบ้างเพราะว่าโหถ้าหาเป็นเยอะแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าคุณเก็บเงินไม่ได้หรือว่าคุณบริหารจัดการเงินไม่เป็นเก็บเงินไม่เก่งอะไรพวกเนี้ย มันก็ต้องระวังใช่ไหมล่ะแต่กลุ่มเนี้ยเหมือนเขาระวังตัวอยู่ตลอดอยู่แล้วแต่แค่แรงผลักในการหาเขาอาจจะแบบ พอมันต้องใช้จ่ายอะไรเงี้ยก็มีบ้าง เต็มสิบผมให้เก้า ถือว่าเป็นกลุ่มที่ชอบ นะครับคราวนี้ <laughs> เรื่องการเงินนะนี่แหละเรื่องการเงินคราวนี้เรื่องสุดท้ายเรื่องของความรัก ข้อดีของกลุ่มนี้คือมันพิจารณาก่อนทุกครั้งว่าจะตัดสินใจชอบหรือไม่ชอบอะไรกับใคร เพราะนั้นเขาเลยเป็นคนที่ถึงแม้บุคคลเขาจะดูดึงดูดหรืออะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนที่ชอบ ชอบคบหาดูใจก่อน อยู่ด้วยกันไปก่อนก็ได้พิจารณากันไปก่อน ใช้เวลาศึกษาดูใจกันไปก่อน ลงล็อกแล้วค่อยแต่ง ลงล็อกแล้วค่อยคบอะไรเงี้ยจะเป็นคนแบบเนี้ย คือไอ้แต่เรื่องบุคลิกภายนอกไม่ต้องสืบดูดึงดูดอยู่แล้วจบ ถ้าใครชอบสไตล์นี้กลุ่มนี้ตอบโจทย์ครับถือว่าดีนะถือว่าดีนะครับในกลุ่มของความรัก ถือว่าเป็นเลขกลุ่มหนึ่งที่ครูเอกชอบเลยแหละไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของชู้ส่งชู้สาวแต่แน่นอนว่า เลขไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนดีไม่ดีไงแต่ถ้าเป็นคนไม่ดีก็แน่นอนมันอาจจะมีการใช้เสน่ห์แบบหลอกล่อนู่นนี่นั่น นึกออกใช่ไหมเออก็จะประมาณนั้น ก็มีได้หมดแหละ นะครับแต่อันนี้พูดในภาพรวมว่าเป็นคนดีๆนี่แหละคิดพูดทำดีนี่แหละถามว่ากลุ่มนี้ครูเอกชอบไหมชอบในเรื่องความรักนะครับ อ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับที่ครูเอกนำมารีวิวให้ฟังกันสำหรับเลขกลุ่มนี้ที่ขอเข้ามาทาง Channel YouTube นะครับซึ่ง Channel YouTube ครูเอกชอบมากเพราะว่าเป็นเลขที่ดูหลากหลายเนาะต่อไปก็อาจจะมีการปรับนะครูเอกจะไม่ได้ไปไลฟ์สดในชั้นเรียนละเพราะบางทีมันมีการปรับชั้นเนาะอาจจะปิดแล้วเปิดใหม่อะไรเนี่ยนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นการไลฟ์สดในเพจก็ได้ เดี๋ยวเราต้องขอ ขอเช็คตัวเองก่อน ว่าจะทำแบบไหนรูปแบบยังไงดี นะครับ เปลี่ยนจากห้องเพราะว่าถ้าเกิดว่าไลฟ์สดในนั้นมันจะมีการแบบ มันจะมีข้อความเด้งๆเนี่ยคุยอาจจะพูดไปเลย อาจจะไม่ตอบหรือว่าแวะตอบดีไหม <laughs> ดูก่อนนะครับอ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับทั้งทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางเพจครูเอกเลขพยากรณ์ครับพิมพ์ครูเอกแล้วตามด้วยเว้นวรรคตามด้วยเลขพยากรณ์ก็จะเจอทั้งเพจนะครับทั้ง YouTube นะครับถ้าจะค้นก็ค้นได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผมสวัสดีครับ